วัสดุก่อสร้างต้องพยายามแก้เกมลงมาครับโอ้แล้วยิงเปิดฉากมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับนาย ครึ่งเวลาหลังนี้ถอดทางด้านช้างออกไปครับสำหรับบางลำเจียกเอานายมายืนเป็นศูนย์หน้าแทนเลยครับแล้วก็มีเก๋กับบอลมายืนเป็น มิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันครับ
เช่นเดียววันเพ็ญนะว่าแก้เกมเอานะก๊อฟออกไปด้วยครับ
แล้วก็ถือว่าแหมถอดคู่อาวุโสทั้งสองท่านออกพี่น้อยกับพี่รอง อ้าวแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยครับดากลับมาได้ครับบอลพักอกแล้วดูแล้วมองข้างหน้าอยู่จ่ายก็รู้ช่องไปที่ว่างสวยครับนายจังหวะสุดท้าย คืนเป่าเกินไปครับแม่ดักกลับมาได้ครับแต่ว่าจ่ายไม่ผ่านครับบอลเพชรวัสดุก่อสร้างครับบอลเน่งเน่งครับแก่จับแล้วยิงโอ้โหซุปเปอร์เซฟครับผู้สาประตู ลงมาในจังหวะแรกได้ทักทายก่อนเลยสำหรับบางลำเจียกครับ
แล้วก็ได้ออกแรงเลยนะผู้สาวตูแล้วกระโดดมาลูกนี้หาจังหวะยิงไม่ได้ครับโอ้โหโดนกระแทกออกก่อนครับ โอ้โหนี่มีโอกาสเหมือนกันนะทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ
จังหวะว่าสักครู่ก็ยังดีนิดหน่อยเหมือนเบรกไปนิดหนึ่งถ้าไปเข้าทั้งตัวในจากด้านหลังนี่อาจจะเป็นจุดโทษได้ครับเมื่อสักครู่ เพราะว่าเหลี่ยมมานี่เสียเปรียบอยู่แล้วครับแล้วให้ตัดหลังมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับอ่านดักสวยครับบางลำเจียก ยกมาขนาดเส้นบอลกระโดดต่อจังหวะสุดท้าย โหม่งทิ้งตรงกลางยังเป็นบางลำเจียกครับผมตอนนี้ดูว่าครองบอลไม่ได้หมดเลยครับ
ยังอยู่ที่ทางด้านหน่อยครับคืนมาให้เก๋ครับ ตามชิ่งกัน3คนนี่ครับหน่อยเก๋แล้วก็บอลครับ มาเก๋โอ้โห พื้นที่มีเลยครับแล้วเปิดมาหน้าประตูลูกนี้ก็ผู้สาประตูยังออกมาปัดแล้วพยายามจะเล่นเร็วครับพี่ใต้ ให้มาตรงกลางเอาครับขยับออกมาซ้ายมีพื้นที่มีเวลาครับขอให้เพื่อน ไม่ยิงครับตัดสินใจให้เพื่อนอีกทีครับ ผ่านไปตรงกลางก็ไม่มีใครเข้าหน้าประตูเลยครับแม่ เสียดายไปครับลูกนี้ นายหลุดเดี่ยวเลยครับลูกนี้ควบไปพี่ใต้ยังมาลองทันนะโอ้โหจังหวะสุดท้ายนะต้องชมครับแม่พี่ใต้นี่อ่านไว้อยู่แล้วว่าต้องแตะมาเหลี่ยมนี้ครับ บางทีเนี่ยต้องบอกว่าแหมด้วยอายุอานามครับ อาจจะสู้วัยรุ่นไม่ได้ครับแต่ว่าต้องบอกว่าประสบการณ์เนี่ยช่วยได้ครับ929เนี่ยสามารถ จะบังแล้วก็สามารถเล่นบอลได้เลยครับ ถ้าให้สปีดเนี่ยต้นคงอาจจะสู้หนุ่มๆไม่ได้เอาครับนายแตะหลบแล้วตรงกลางมีเพื่อนแต่ไม่ผ่านนะโอ้โห โดนอัดลูกนี้ลงไปกิ้งเลยครับ
แต่นายถือว่าเป็นจอมบู๊อยู่แล้ว จังหวะวิ่งจังหวะกระชากเนี่ยไปทั้งตัวอยู่แล้ว
บอกว่ายังหนุ่มๆแน่นๆอยู่ครับร่างกายก็อยู่ในสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ การเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะฟื้นตัวเร็วครับ
โอ้ดูว่าจะเปิดไกล มองหาน้องอยู่ครับเปิดทิ้งมาทางขวาแต่แม่จับบอลไม่ดีซะอีกครับทางด้าน วันเพ็ญวัสดุก่อสร้างเอาแล้วโอ้โหอ่าน ไปเล่นหน้าตัวจังหวะนี้แม่ดูครับโดนเพรสซิ่งเข้ามาแล้วโอ้กลายเป็นตัวเองกดดันต้องเตะทิ้งออกหลังไปเลยครับ ยอมเสียไปลูกเตะมุมให้กับทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างแล้วเล่นสั้นครับ โอ้โหเต้ จะคืนเพื่อนลูกนี้ไม่ดีครับ
เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันสุดยอดจริงครับตอนนี้แดดร่มแล้วครับ แฝงลูกนี้นะจับจังหวะแรกเนี่ยไม่ดีครับบอลกระเด้งโดนแขนนะลูกนี้ แม่ได้ลุ้นฟรีคิกเลยครับดูว่าพี่ใต้ น่าจะเป็น คนยิงเองครับอยู่ที่บอลครับ
โอ้โหแม่แล้วฟรีคิกจังหวะแบบนี้เหลี่ยมเท้าขวาของพี่ใต้ครับ อยู่ที่บอลคนเดียวครับ แล้วถอยหลังมาวิ่งแล้วเล่นลูกสุดโอ้โหดูครับแม่จังหวะนี้มาเขียนรู้ทันแล้วให้มาจับแล้วแม่ยิงช้าเกินไปครับดักกลับมาได้หน่อย ก็ต้องชมกำแพงของมาลังเชียครับ ยังออกมาดักได้เร็วแล้วจังหวะนี้ไปเสียฟาวล์ซะอีกครับแม่
แล้วโดนเตือนจากผู้ตัดสินด้วยครับจังหวะเข้าจากด้านหลังเนี่ยครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ เอาบาลำเจียบไม้ค้างเก๋แตะหลบซ้ายให้มาตรงกลางนายจับแล้วยิงลูกนี้ก็ยังล้มตัวปัดได้ครับ หน้าประตูเนี่ยเคลียร์ได้ครับแม่พี่ใต้ต้องบอกว่า ไม่ลูกนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเลยครับบอกน้องๆให้มาทางด้านซ้ายเปิ้ลไปหน้าประตูลูกนี้ก็แลออกหลังไปเลยครับ
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับจะถอดศูนย์หน้าหรือเปล่าครับนี่ครับ ทางสนามนี่มารอแล้วครับพี่น้อยครับ
ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็ หลายๆที่ว่าในลีกเราเนี่ยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับส่วนผลพลอยได้เนี่ยจะได้เป็นของรางวัลได้ถ้วยได้อะไรมาเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ตามมาครับ แต่ที่ได้แน่ๆเนี่ยก็คือสุขภาพและมิตรภาพครับ ยังไงเวลาเล่นกันปะทะกันหนักๆเนี่ยก็เดินเข้าไปสัมผัสไม้สัมผัสมือขอโทษกันไปครับยังไงก็ต้องเจอกันอีกบ่อยๆครับ เอามาดูที่เกมบอลแหมสี่คนแล้วตรงนั้น สุดท้ายเนี่ยยังมาช่วยได้แม่จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าช้าไปด้วยนะบาลัมเจียครับเล่นกันเยอะจังหวะไปหน่อยครับ ยกเข้ามาตรงกลางอ่านก็ยังเตะออกหลังไม่ได้ครับ
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับทางด้านก๊อฟนี่มารอแล้วจะเปลี่ยนใครครับ โอ้จะเปลี่ยนเพื่อนออกมาเลยกำลังจะเดินไปเตะมุมพอดี
แล้วจังหวะนี้เนี่ยแม่จังหวะเข้าปะทะ นายเนี่ยอาจจะปะทะด้านหลังเนี่ย ผู้ตัดสินก็เป่าเป็นลูกฟาวล์ครับ ได้ลุ้นฟรีคิกอีกแล้วครับแม่ลูกนี้ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นครับแต่เหลี่ยมเนี่ยออกทางด้านซ้ายครับลักษณะน่าจะต้องเป็นเท้าขวาเนี่ยน่าจะถนัดกว่าครับ ก็ไม่ประมาทครับทางด้านบาลังเจียครับเจ็ดผู้เล่นเนี่ยลงไปรับกันหมดอยู่แล้วเข้ามาตรงกลางอีกแล้วครับแล้วแต่หลงลูกนี้ไม่ได้ยิงครับให้เพื่อนปามาตรงกลางแปะโอ้โหเหลือเชื่อครับพี่ใต้ แม่ลูกนี้แปะแล้วบอลมัน เหินข้ามคานไปครับ เอาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงสวนเลยครับแม่ลูกนี้บอลมากระเด้งโดนมืออีกแล้วครับ โอ้โห จะไปบอกว่าบอลมันใหม่เกินก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงครับบอลมันก็กระเด้งกระเด้งเนี่ยครับ รู้มาตรงกลางพี่ตายวิ่งทำทางไปลูกนี้ก็ จ่ายไปเร็วกว่า แล้วก็เล่นเร็วเลยครับแบงค์ เกี่ยวทางด้านขวาเก๋ตามไปเก็บได้ลูกนี้ต้องเข้าไปช่วยทางด้านแบงค์ ผ่านมาตรงกลางเอายังได้อยู่ครับ สายยังเรียกแล้วแต่บอลตัดสินใจยิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับ แต่ฉอกมาแถวสองก็ตามเก็บได้ครับทางด้านแบงค์เนี่ยครับ ทางด้านขวาเนี่ยก็เก็บเรียบเลยครับ เก๋พลิก แล้วยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ
พยายามจะยิงห่างออกไปทางด้านซ้ายครับเยอะไปหน่อยครับก็เลยหลุดออกไปเยอะพอสมควรแล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับตอนนี้สำหรับวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับนี่ก็เรียกว่า ถือว่าเกือบจะเป็นชุดเดิมกับในครึ่งเวลาแรกแล้วครับตอนนี้ทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับเปลี่ยนเอาตัวประสบการณ์สูงๆลงมาหลายคนแล้วครับตอนนี้ แล้วตรงกลางเลี้ยงเยอะไปหน่อยครับ
โอ้โห พยายามจะเล่นลูกนี้ต้องบอกว่าท่ายากไปหน่อยนะนั่นนาย กระโดดมาข้างหน้าแตะลงก่อนแล้วแม่แบงค์นี่ลงมาช่วยรอไว้อ่ะครับ ทางขวาเรียกเลยครับแล้วตัดสินใจยิงโอ้โหเติมขึ้นมาลูกนี้โอ้โหตีตัวเปล่าเลยนะพี่ใต้ครับ
เรี่ยวแรงยิ่งมีจำกัดอยู่ด้วย บางทีไปให้วิ่งบ่อยๆไม่ดีครับ
โอ้โหเห็นน่าเห็นใจจริงๆครับวันนี้ไม่มีตัวผลิตสกอร์ในแดนหน้าจริงๆครับเนี่ย มาตรงกลางบอลทำที่ให้หน่อยครับ พลิกแล้วเข้าซ้ายยิงเป็นซ้ายที่ไม่ถนัดครับแล้วก็ข้ามคานไปครับ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับบาลังเจียครับเอาทางด้านโกยลงมาครับถอดหน่อยออกครับอ๋อจะถอดทางด้านเก๋ครับ
เดี๋ยวตั้งเล่นกันใหม่ครับตั้งเล่นกันใหม่อีกทีครับ ยังไงรอจังหวะเปลี่ยนตัวเนี่ยรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนิดนึงครับ
ของชื่อเล่นหรือชื่อจริง ชื่ออะไร เอาถ้าคุณมาชื่อจริงเลยอ่านชื่อจริงให้ฟังนะ
เบิร์นไปทางด้านขวา ที่ใต้ขยับยึกยักสองทีคืนดีกว่าครับแม่ข้างหน้านี่ตามมากดดันสูงเลยนะด้านบาลำเจียครับ แผนแบบนี้เขาเรียกว่าเพสซิ่งเลยครับแม่ แดนหน้าเนี่ยไม่ให้ เล่นกันได้ง่ายเลยครับ โกย นาย บอลนะครับ ก็พยายามดันขึ้นมาเล่นเกมรุกทั้งหมดเลยนะทางด้านบาลัมเจียครับ อ่านข้ามไปฝั่งซ้ายหน่อยครับแม่นทีเดียวจับบอลลงลูกนี้แตะอีกทีนึงแล้วตรงกลางนายโอ้โหที่ลูกนี้บอลไซด์ครับแต่ไม่เข้ากรอบครับ ก็ต้องบอกว่าไอเดียดีครับ ทางสนามเนี่ยรอเปลี่ยนตัวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลูกตายก่อนครับ ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหปัดไม่ออกครับเรียบร้อยเลยครับ เป็น นายเนี่ยครับเป็นคนยิงครับแล้วก็ยิงเสร็จก็เปลี่ยนตัวออกไปเลยครับ สกอร์ขยับหนีห่างออกไปครับเนี่ยต้องบอกว่าครึ่งเวลาหลังเนี่ยทำสกอร์เพิ่มเติมได้มาอีกหนึ่งลูกครับทางด้านบาลัมเจียครับ มาถึงตรงนี้ครับเวลาในสนามเนี่ยครึ่งเวลาหลังเนี่ยเหลืออีกประมาณ8 นาทีเศษๆครับ ใกล้เคียงกับคำว่า3 คะแนนเต็มที่เลยครับทางด้านบาลัมเจียครับ ก็พยายามจะยึดอันดับ3ไว้ก่อนครับยึดให้เหนียวแน่นไว้ครับหน่อยแตะหลบลูกนี้แล้วไม่ได้ยิงอีกแล้วครับโอ้โห เปิดยาวมาข้างหน้าพักอกลงลูกนี้ ดูครับ โอ้โหแต่หาจังหวะเล่นไม่ได้ครับช้างนี่ไปแย่งบอลมาจากเท้าเลยครับ ข้างหน้าเนี่ยมีทางด้าน ผู้เล่นเนี่ยคนเดียวครับเนี่ยก็ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายไปหน่อยครับ วันเพนเดี๋ยวรอครับข้างสนามมีการรอเปลี่ยนตัวครับ แต่โกยลูกนี้แล้วแปรนิ่มๆก็ยังติดผู้รักษาประตูครับได้ลูกเตะมุมครับ เขาจะเปลี่ยนใครตะโกนเรียกเพื่อนได้เลยครับ วิ่งมาขยับแล้วน่าจะเป็นทางด้านกอล์ฟครับ เขี่ยได้กันสั้นๆช้าง ขยับหนึ่งทีแล้วโยนมาแบงค์พักอกลงลูกนี้ ซ้ายไม่ถนัดครับให้นั่นหน่อยแปรลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ สำหรับคู่ต่อไปเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ ทางจิมมี่กาล่าทางด้านคุกกี้รันครับ หน่อยจับบอลแล้วปัดจะเล่นเร็วลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ แล้วให้ลูกนี้โอ้โหเหมือนเกือบขาดไปด้วยพี่ต้ายังแก้ไขได้ครับสวยครับตากขึ้นมาติดทางด้านบอล มาให้ทางด้านแบงค์แตะหลบลูกนี้ก็เล่นไม่ได้ครับ จังหวะแตะหลบในการเข้าทางนั่นผู้เล่น วันเพ็ญเลยครับอ้าวแล้วสวยครับลูกนี้ช้าง หมุนเข้าตรงกลางไม่ผ่านด้านพี่ใต้ครับเอาแล้วเกี่ยงกันเล่นนะสองคนตรงนั้นต้องบอกว่าตำแหน่งนี้มันทับกันเลยทางด้านพี่ใต้ สวนขึ้นมาก็ให้ย้อนหลังอีกแล้วครับแม่ พลาดโอกาส จะทำประตูทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ ทำงานก็ค่อนข้างสบายนะทางด้านบางเจียครับตอนนี้ นำอยู่ถึง4ลูกเลยครับ โกยดูว่าได้แปลกแล้วโอ้โหแล้วก็ยังทำประตูไม่ได้ครับ โกยเนี่ยมีโอกาสเนี่ยต้องบอกเนี่ยเยอะจริงๆครับแหมยิงทิ้งยิงขว้างเนี่ยเป็นเข่งแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวนานไปเพื่อนจะบอกว่ามาเปลี่ยนออกมาเหอะอะไรเงี้ย โอกาสเนี่ยเยอะจริงๆครับ อย่างบอลอ้าวยังตัดมาได้ลูกนี้แล้วสุดท้ายยังเป็นทางด้าน ตัดออกไปได้ทางด้านอ่านครับแล้ว เขเนี่ยมายืนรอแล้วน่าจะเป็นทางด้านหน่อยแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกครับ เดี๋ยวรอสัญญาณผู้ตัดสินก่อนครับมันมีการเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องรอให้พร้อมก่อนครับแล้วค่อยเล่นครับ พี่ใต้ตากไปหน้าตัวลูกนี้แล้วโหม่งเสยโอ้โหลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับถือว่าไอเดียดีเลยนะนั่นพี่ใต้ครับมองเห็นข้างหน้าเนี่ย ยืนคนเดียวไม่มีใครประกบแบบนี้ครับ โอกาสเนี่ยแหมใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ มาถึงตรงนี้เหลือ4 นาทีเศษๆเนี่ยโอกาสกับคำว่าเสมอเนี่ยแหมค่อนข้างจะน้อยนิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดทำประตูไล่ขึ้นมาทั้งหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่า อาจจะมีกำลังใจครับ เปิดตักไปหน้าประตูนี้แรงครับพี่ใต้พักอกเข้าทางหน้าบางเจียวเก็บเสาแถว2มาช้าง แล้วหลอกโอ้โหลูกนี้ต้องชมครับ3คนเนี่ยมีความเข้าใจจริงๆนะทางด้านช้างโกยแล้วทางด้านอันครับ นี่ยิงแบบนี้ครับโกยยิงเป็นป่ะครับ ต้องยิงแบบนี้ครับ นี่ครับมันยิงอย่างนี้ครับกองหลังก็ขึ้นมายิงให้ดูครับ
กองด้วยอ่ะ
แต่หลบมาลูกนี้เอาครับยังได้ครับทางด้านพี่ใต้ แต่มาเติมขึ้นมา 2-3 คนเลยทางด้านขวา เขี่ยขึ้นหลังให้เพื่อนแล้วยิงไกลลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหต้องบอกว่ารีบร้อนไปนิดนึงครับ แล้วแม่บาลำเจียเนี่ยเหมือนเล่นเหมือนตามหลังเลยครับจับบอลได้ตากมาช้างหน้าประตูลูกนี้กระโดดมาให้อีกทีนึงโหม่งเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าขยับขึ้นมาเล่นหน้าเนี่ยไม่ถึง2 นาทีเลยครับทำไป2 ประตูแล้วครับ โอ้โห งานหนักจริงๆครับแหมต้องลุ้นครับ ไล่มาสักลูกหนึ่ง ก็ยังดีครับทางด้านวันเพ็ญวัสดุครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจอกลุ่มหัวแถวหัวตารางเลยครับที่ลุ้นคู่แชมป์อยู่ครับ โหม่งสะบัดลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับแล้วเตะยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับ เก็บบอลได้โกยก็ตามเข้าไปประกบเพรสซิ่งสูงเลยครับพยายามเข้าไปกดดันในแดน วันเพ็ญเลยครับ คู่มาเร็วอันดีลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับได้ลูกเตะมุมครับ คือเวลาหลังเนี่ยเวลาเนี่ยตาม scoreboard ตอนนี้เหลือประมาณ2 นาทีครับ กับสกอร์ที่ตามหลังอยู่เนี่ยต้องบอกว่าโอกาสเนี่ย จะตีเสมอเนี่ยต้องพูดเลยว่าเป็นไปค่อนข้างได้ยากครับแต่ว่าไล่มาสักลูก2 ลูกเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ครับ ก็ต้องเอาใจช่วยครับทางด้านวันเพ็ญตามมาหน้าประตูลูกนี้ก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ บอลแต่หลบลูกนี้ จ่ายมาแล้วสวยด้วยครับช้างดีดคืนให้บอลโอ้โหจังหวะใจกว้างลูกนี้ ไม่ยอมยิงเองครับ แต่หลบไม่ได้ครับตรงกลาง โอ้โหยิงยักษ์หล่อต้องบอกว่าทักษะดีครับ พี่ใต้ดึงไว้ทีหนึ่ง ผ่านเข้าตรงกลางจับแล้วไม่ดีอีกแล้วครับ ยังตามเก็บได้ครับแก้ไขดีวันเพ็ญยิงลูกนี้ก็ยังเข้ามือ ผู้สาวประตูครับ พี่ใต้เอาครับแก้ไขสวยครับพี่ใต้4-3 ดีไปทางขวาไม่ผ่านนั่นโกยครับ ยังตามเก็บอีกทีครับตักมาหน้าประตูลูกนี้โป่งเสยก็ไม่ถึงบอลครับลูกนี้ ไอเดียดีครับลูกนี้ โอ้โหกลายเป็นบางลำเจียดเนี่ยสวนกลับมาเนี่ย4-2 คนเลยครับบางลำเจียด4คนแต่เข้าตรงกลางให้ช้าง แล้วก็จับไม่ดีอีกแล้วครับช้าง โอ้โหนี้จับบอลเนี่ยลั่นๆไปหน่อยครับ เอาครับตัวผู้ต่อตูจริงเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหประตูที่ต้องการเลยครับทางด้านวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ อาจจะ มาช้าไปหน่อยครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาครับประตูแบบนี้ประตูกำลังใจครับ ได้มาเนี่ยสกอร์ห่างๆครับ1-6ครับ เกมเนี่ยเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับพี่ใต้เติมขึ้นมาเองเอาอีกแล้วครับโอ้โห นี่ช่วงท้ายเกมกลายเป็นวันเพ็ญวัสดุก่อสร้างมาได้ประตูหนึ่งก็เหมือนปลาได้น้ำครับ เขี่ยกันสั้นๆ พี่ใต้ โยนข้ามไปทางด้านขวาโมงตั้งให้เพื่อนครับเอาครับหน้าปากประตูเนี่ยมีเพื่อนตามมาลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับยังปัดได้ครับโอ้โห จังหวะนี้ต้องบอกว่าไวจริงๆครับ สวนกลับมาเลยครับช้างอ่านลุ้นแฮตทริกและแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเป็นแฮตทริกเลยครับเนี่ยกองหลังอยู่ในสนามขึ้นมาเล่น ศูนย์หน้าเนี่ยยังไม่ถึงประมาณ10 นาทีดีครับเนี่ยยิงแฮตทริกแล้วครับ ถ้าเทียบโอกาสกับทางด้านโกยเนี่ยแม่ มันคนละเรื่องเลยครับ ต้องบอกว่าโกยเนี่ยโอกาสเนี่ยเป็นเข่งครับแม้แต่ลูกเดียวยังทำไม่ได้เลยครับ แล้วเกมก็จบไปเรียบร้อยแล้วแม่วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองทีมครับยังไงเดี๋ยวเชิญนักเตะทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ก็สัมผัสไม้สัมผัสมือครับหลังเกมครับ ยังไงสำหรับคู่ต่อไปเนี่ยทางด้านคุกกี้รันแล้วก็ทางด้าน กินิการครับก็จะปฏิบัติแบบนี้เช่นเดียวกันครับก่อนเกมและหลังจบเกมเนี่ยเราก็จะเดินสัมผัสไม้สัมผัสมือครับจังหวะที่หนักกันในเกม